ในช่องนี้เราให้ข้อมูลการเขียนโปรแกรมที่เป็นประโยชน์พร้อมตัวอย่างโค้ดที่ใช้งานได้จริง คราวนี้เราจะพูดถึงตัวดำเนินการใน TypeScript ตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์และตัวดำเนินการเปรียบเทียบ คุณสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับตัวดำเนินการทางตรรกะโดยการรันโค้ดจริง คุณยังสามารถตรวจสอบผลลัพธ์เมื่อเปรียบเทียบประเภทที่แตกต่างกันได้ การเปิดใช้งานคำบรรยายจะทำให้คำอธิบายโค้ดเข้าใจง่ายขึ้น โปรดใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้ ตัวดำเนินการใน TypeScript ถูกใช้สำหรับการคำนวณตัวเลข การเปรียบเทียบค่าและการดำเนินงานทางตรรกะ เนื่องจาก TypeScript ใช้ตัวดำเนินการที่คล้ายกับ JavaScript จึงง่ายต่อการใช้งาน แต่ TypeScript ยังช่วยให้สามารถดำเนินงานได้อย่างเข้มงวดมากขึ้นด้วยความปลอดภัยของประเภทข้อมูล ตัวดำเนินการหลักมีดังต่อไปนี้ ตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์ถูกใช้สำหรับการคำนวณตัวเลข ตัวดำเนินการกำหนดค่าถูกใช้เพื่อกำหนดค่าทางด้านขวาไปยังตัวแปรทางด้านซ้าย ตัวดำเนินการเปรียบเทียบจะเปรียบเทียบค่าต่างๆ และคืนค่าเป็น true หรือ false ตัวดำเนินการเชิงตรรกะถูกใช้สำหรับการรวมคำสั่งเชิงตรรกะ ใน TypeScript ตัวดำเนินการทางตรรกะมักจะถูกประเมินตามลำดับคือ not ก่อน ตามด้วย and และสุดท้ายคือ or not เป็นตัวดำเนินการแบบเอกฐานและถูกประเมินด้วยลำดับความสำคัญสูงสุด And มีลำดับความสำคัญมากกว่า OR ดังนั้นส่วนของ and จะถูกประเมินก่อน ดังนั้นส่วนของ and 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 จะถูกคำนวณก่อนและผลลัพธ์ของมันจะถูกส่งต่อไปยัง OR ใน TypeScript and และ OR ทำการประเมินแบบ short circuit หากผลลัพธ์ถูกกำหนดโดยค่าของด้านซ้าย การประเมินค่าด้านขวาจะไม่เกิดขึ้น ในทั้งสองกรณี console.log จะไม่ได้รับการดำเนินการ การใช้วงเล็บเพื่อจัดกลุ่มนิพจน์อย่างชัดเจนสามารถป้องกันความเข้าใจผิดเกี่ยวกับลำดับความสำคัญได้ เมื่อใช้ตัวดำเนินการทางตรรกะสิ่งสำคัญคือต้องตระหนักถึงความกำกวมในภาษาธรรมชาติ ตัวอย่างเช่นในวลี สุนัขสีขาวหรือแมว อาจหมายถึง สุนัขสีขาวหรือแมวตัวใดก็ได้ หรือ สุนัขสีขาวหรือแมวสีขาวก็ได้ ในโค้ดสามารถเขียนได้ดังนี้ เนื่องจากภาษาธรรมชาติอาจมีความกำกวม จึงต้องระมัดระวังเมื่อต้องการเขียนโค้ดและออกแบบระบบ ตัวดำเนินการระดับบิตใช้สำหรับจัดการตัวเลขในระดับบิต ตัวดำเนินการแบบสามทางจะให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ของนิพจน์เงื่อนไข ตัวดำเนินการประเภทของ TypeScript รวมถึงสิ่งต่อไปนี้ ตัวดำเนินการประเภทใช้เพื่อตรวจสอบประเภทของค่า หรือแปลงค่าให้เป็นประเภทที่เจาะจง ตัวดำเนินการ typeof จะคืนค่าประเภทของตัวแปร ตัวดำเนินการ instanceof ตรวจสอบว่าวัตถุเป็นของคลาสใดคลาสหนึ่งหรือไม่ ตัวดำเนินการ is ใช้เพื่อตรวจสอบว่าค่ามีประเภทที่เจาะจงหรือไม่ เป็นส่วนหนึ่งของการป้องกันประเภทใน TypeScript ใน TypeScript ตัวดำเนินการเหล่านี้สามารถใช้เขียนการคำนวณที่ซับซ้อนและนิพจน์เงื่อนไขได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณสามารถดาวน์โหลด source code สำหรับวิดีโอนี้ได้จากเว็บไซต์ทางการ หากคุณสนใจโปรดเยี่ยมชม URL ในคำอธิบายเพื่อช่วยในการเรียนรู้ของคุณ ขอบคุณที่รับชม ถ้าคุณต้องการสนุกไปกับเนื้อหาเพิ่มเติม โปรดกดติดตามช่องนี้